กระเทียมแก้สิวอักเสบ ลบรอยสิว สวัสดีค่ะ มาเจอกับแม่แอนอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่แอนมีสูตรเกี่ยวกับการรักษาสิวอักเสบ และลบรอยจุดด่างดำมาฝากอีกแล้วค่ะ แบบเร่งรัดนะคะ เพียงแค่เรามีกระเทียมค่ะ หากลีบกระเทียมที่อวบๆนะคะ ไม่แบนไม่ลีบนะคะ แล้วก็ดูด้วยนะคะว่ามีเชื้อราหรือเปล่านะคะ พอเราได้กระเทียมมาแล้วนะคะ เราก็ไปปอกเปลือกล้างน้ำให้สะอาดนะคะ แล้วก็ฝานเป็นแว่นนะคะ เป็นแผ่นบางๆค่ะ อย่างนี้นะคะ ฝานกระเทียมเป็นอย่างนี้นะคะ บางๆอย่างนี้นะคะ เป็นแผ่นอย่างนี้นะคะ หรือว่าใครจะเอาไปปั่นไปโขลกก็ได้นะคะ เอาแต่น้ำมันใช้สำลีชุบมาแตะบนหัวสิวได้นะคะแม่แอนจะทำให้ดูนะคะ ไปดูวิธีทำกันได้เลย แปะไปบนหัวสิวนะคะ สิวหัวช้าง สิวอักเสบ ไม่ว่าจะอักเสบอยู่ หรือว่ากำลังผุดขึ้นมานะคะ หนุ่มๆสาวๆสามารถใช้กระเทียมนี้ค่ะ แตะลงไปบนหัวสิวได้นะคะ แล้วก็ถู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 ให้ทั่วๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตรงไหนก็ถูถู แล้วก็อย่างนี้นะคะให้ทั่ว บางคนก็จะใช้ในการถูเสร็จแล้วก็จะแปะไว้อย่างนี้ได้เลยค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ จะแสบๆร้อนๆนิดนึงนะคะ ถ้ามีสิวหัวอักเสบนะคะ ทิ้งไว้ประมาณอย่างนี้นะคะ ทิ้งไว้ประมาณ 5-10 นาทีค่ะ แล้วก็ไปล้างออกด้วยน้ำสะอาดได้เลยนะคะ อย่าทิ้งไว้นานนะคะ เพราะจะทำให้ผิวหน้าเราไหม้และเกิดรอยดำบนผิวหน้าเราได้นะคะ เพราะกระเทียมมีฤทธิ์ร้อนค่ะ ถ้าใครยังแสบใบหน้าหรือว่าออกร้อนใบหน้า ให้ใช้น้ำแข็งหรือน้ำเย็นนะคะ มาล้างหน้าเราอีกรอบได้นะคะ แต่ขอย้ำนะคะ ห้ามทิ้งไว้ทั้งคืนนะคะ เพราะจะทำให้หน้าสาวๆค่ะไหม้ได้เลยนะคะ ขอเตือนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้เห็นว่ามีประโยชน์ ก็กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้แม่แอนด้วยนะคะ เดี๋ยวมีเรื่องที่มีประโยชน์แม่แอนจะมานำมาฝากใหม่นะคะ วันนี้ขอตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย